สวัสดีเพื่อนๆอีกรอบนะครับ วันนี้เราอยู่กันนอกสถานที่บ้างนะ ไม่ได้มาขับนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิว การใช้งานแล้วกันนะ หลังจากใช้งานมาประมาณปีครึ่งแล้วนะครับ ว่ามีข้อดีข้อเสีย feeling อะไรต่างๆเป็นไงบ้างนะครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายในคลิปนี้แล้วกัน โอเคก็รับชมครับรบกวนฝากกดติดตามกดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะ เพื่อจะได้มีคลิปใหม่ๆดูกันต่อไปนะครับ เดี๋ยวต้องรีบรีวิวนะ เพราะเดี๋ยวฝนฝนฝนน่าจะใกล้มาแล้วมืดมาแล้วฮะ ตอนนี้ก็อยู่ที่สนาม ราชมังนะครับ ก็เดี๋ยว มารีวิวแล้วกันมาเริ่มดีกว่า เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ เดี๋ยวฝนตก โอ้ยเดี๋ยวผมมาบอกสเปคคร่าวๆของเจ้า อาร์ วัน ปี สิบแปด ก่อนนะครับ อาจจะมีเทียบสเปคของปี ยี่สิบ นิดหน่อยแล้วกันเนาะเผื่อเพื่อนอยากสงสัยนะครับ สเปคนะครับเป็นแบบ สี่ สูบเรียงนะครับ แต่ว่าเป็นเครื่อง crossplane crankshaft นะครับ มันจะไม่ได้ขึ้นสูบ นอกสูบในนะครับ ก็คือถ้าเป็น สี่ สูบเรียงปกติจะขึ้นแบบ สูบใน สอง สูบนอก สอง สลับกันนะครับ แต่นี้จะไม่ได้ขึ้นแบบนั้นนะ ส่วนรายละเอียดลูกเพื่อนๆลองดูใน Google เอาแล้วกันเนาะ ก็คือมันเป็น crossplane นั่นแหละ ก็เป็นเครื่อง crossplane เหมือนใน เอ็ม วัน นะครับ ใน MotoGP เลย จำนวน ซี ซี ครับ เป๊ะๆอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบแปด ซี ซี นะครับ ถ้าถามว่าทำไมถึงไม่ถึง พัน ซี ซี นะครับ ก็เมื่อก่อนจะมีกฎ ในรายการแข่ง Superbike นะครับ World นะครับ ก็คือ เอส บี เค นั่นแหละ เขากำหนดว่า ซี ซี ห้ามเกิน หนึ่งพัน ซี ซี นะครับ สปอร์ตพันส่วนใหญ่ในที่มีขายในตลาดก็ก็เลยอยู่ประมาณ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซี ซี เก้าร้อยเก้าสิบแปด ซี ซี ประมาณนี้นะครับ ความจุกระบอกสูบก็อยู่ที่ สี่ วาล์วต่อสูบนะครับ รวมแล้วก็ สิบหก วาล์ว แรงม้าอยู่ที่ สองร้อย ม้านะครับ ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย รอบนะ แรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสอง นิวตันเมตรนะครับ ตัวนี้จะมีต่างนิดหน่อยกับปี ยี่สิบ นะครับ แรงม้าปี สิบแปด กับปี ยี่สิบ คือเท่ากันเลยครับ มาที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย รอบเหมือนกันนะครับ แต่แรงบิดปี ยี่สิบ จะมากกว่า หนึ่ง นิวตันนะครับ ก็คือประมาณ หนึ่งร้อยสิบสาม นิวตัน นะครับ ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย รอบเหมือนกัน สรุปก็คือปี สิบแปด อยู่ หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับ ปี ยี่สิบ อยู่ หนึ่งร้อยสิบสาม นะครับ แต่ feeling ต่างอยู่นะ เพราะว่าปลอกแฮนด์ต่างๆ เป็นปรับจูนมาใหม่หมดนะครับ ผมจะไม่พูดถึงส่วนนั้นแล้วกันเนาะ โอเค โช้คหน้านะครับ โช้คหน้าเป็นของ เค วาย บี นะครับ แบบปรับ adjust ได้ได้หมดนะครับ ขนาดแกนโช้คนะครับอยู่ที่ สี่สิบสาม มิลนะครับผม ขนาดจานดิสอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ มิลนะครับ มาด้วย ปั๊มเบรกแบบ สี่ pot นะครับ สี่ pot สองข้างเป็น แปด pot นะครับ ขนาดน่าจะประมาณสัก หนึ่งร้อยแปด มิลนะ ถ้าผมจำไม่ผิด หนึ่งศูนย์แปด มิลแหละ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็เป็น radial mount นะแบบนี้สวยๆเลย ส่วน จานดิสหลังนะครับอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ มิลนะครับ ทั่วไปเลยเหมือนค่ายอื่นเลยครับ สองร้อยยี่สิบ มิลนะครับ เป็นแบบจานกลมทั้งคู่นะครับ เป็นแบบหนึ่ง pot นะครับผม แล้วก็ถังน้ำมันนะครับ ความจุที่ สิบเจ็ด ลิตรนะ ก็มาตรฐานทั่วไปเนาะ ไม่เยอะและไม่น้อยจนเกินไปนะครับ ความสูงเบาะเนี่ยครับ อาร์ วัน นะครับ เป็นรถที่ เบาะนั่งอ่ะ สูงสุดในคลาสพันซีซีแล้ว ที่เป็น superbike นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ แปด แปดสิบห้าจุดห้า เซนติเมตรอ่ะ ก็คือค่อนข้างสูงเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆที่ ขาไม่ยาวแบบผมอ่ะ อาจจะขับลำบากหน่อยในเมืองนะครับ สูงสัก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กำลังพอดี ขับสบายนะครับ ส่วนจอเป็นจอสีนะครับทุกคน เดี๋ยวผมเปิดให้ดูตอนท้ายเลยก่อนนะว่าจอสีเป็นยังไงนะครับ แล้วก็เป็น Quick Shift ปี สิบแปด นะครับ จะเป็น Quick Shift Up Down มาจากโรงงานแล้วเนาะ ส่วนปีต่ำกว่า สิบ สิบแปด ก็จะเป็น Quick Shift Up อย่างเดียวนะครับ ไม่มี down เนาะ เออเดี๋ยวมาพูดถึงเอ่อของติดรถก่อน ของติดรถที่ให้มาจากโรงงานนะครับ ถ้าเทียบกับ ยี่ห้ออื่นนะ ผมว่าติดรถมาให้ค่อนข้างน้อยเลยนะ เพราะปั๊มก็เป็นปั๊มของ แอด แอดวิดมั้ง ถ้าผมอ่านไม่ผิดนะเนี่ย น่าจะเป็นของ แอดวิด นะครับ เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนั่นแหละ เป็น แอดวิด นะครับ ถ้าค่ายอื่นก็ให้เป็นพวก Brembo มา แต่เรา ยามาฮ่ายังให้เป็น แอดวิด นะฮะ คนไทยก็ไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่นะครับ ปั๊มบนที่ให้มาเป็นนิชินนะ จริงๆอันนี้ผมเปลี่ยนนะครับ เป็นนิชิน กระทุ้ง กระทุ้งหลังก็เป็นนิชินนะทุกคน จริงๆเป็นนิชินนะครับ ค่ายอื่นน่าจะให้เป็น Brembo หมดแล้ว นะครับ ก็ประมาณนี้สเปคคร่าวๆแล้วกันเนาะ เออส่วนยางนะครับ ยางก็ รัดมาให้จากโรงงานจริงๆเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ เป็นขอบ สิบเจ็ด นะ หนึ่งร้อยยี่สิบ หลังจริงๆรัดมาจากโรงงานเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับผม แต่ผมใส่เป็น สองร้อย นะ ปกติก็ใส่ สองร้อย กันอยู่แล้ว แต่ที่ผมเปลี่ยนล้อแม็กมานะครับ เป็นของ อาร์ วัน เอ็ม นะครับ วัสดุเป็นล้อฟอสเหมือนกันนะ ทั้ง อาร์ วัน ธรรมดาและ อาร์ วัน เอ็ม นะครับ วัสดุล้อแม็กจะเป็นล้อฟอสหมดเลย ล้อฟอสหมดนะครับ แล้วก็ส่วน เฟรมนะครับ เฟรมของ อาร์ วัน จะเป็น Delta Box นะ เป็นอลูมิเนียมนะครับ เฟรมหน้าเนี่ย เฟรมตรงเนี้ยถึงนี้นะครับ แต่ว่าตัวเปจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ผมลืมชื่อแล้ว แมกนีเซียม เออ ใช่ เปจะเป็นแมกนีเซียมนะครับ ก็ทำให้น้ำหนักเบานะครับ ทีนี้เดี๋ยวมามาพูดถึงความรู้สึกนะครับ หลังจากจากใช้งานมานะครับ ตั้งแต่ช่วงแรกจนถึงปีครึ่งเนี่ยว่า แตกต่างอะไรจากช่วงแรกบ้างนะครับ ช่วงแรกผมรู้สึกว่าขับค่อนข้างยากนะ เพราะผม ขับสี่สูบเรียงมาก่อนเนาะไซส์หกนั่นแหละ มันเป็น มันเครื่องมัน smooth ครับ ขับค่อนข้างง่ายครับในเมืองพวกเนี้ย แต่พอจับครั้งแรกครับมาขับจับเจ้า อาร์ วัน ครั้งแรกคือดับ ดับเลย ดับไปสองรอบครับทุกคน ก็คือวันที่รับรถน่ะ ดับ หน้าร้านละหนึ่งนะครับ แล้วก็ขับ ขับมาเส้นสุขุมวิทก็ดับประมาณ สามสี่ รอบได้อยู่ เพราะว่าเรายังไม่ชินนะ แต่พอปรับตัวได้ก็ ขับง่ายครับ ไม่ดับแล้วขับสบายครับ แล้วก็ อาร์ วัน จะเป็น ความร้อนนะครับ เรื่องความร้อนก็จะขึ้นไวหน่อย น่าจะเป็นปกติของคลาสพันแหละ ความร้อนขึ้นไวนะครับ แป๊บๆก็ร้อยองศาแล้ว แต่ว่าก็อยู่อุณหภูมิประมาณร้อยห้าองศาหรือหกองศาประมาณนี้ขับในเมืองนะ ไม่เกินนี้ครับผม แล้วก็มุดทางตรงอ่ะ ผมว่าถ้าขับในเมืองนะ แล้วเขาเรียกว่าไง มุด ในเมืองทางตรงครับ แบบไม่ซิกแซกอ่ะ มันมุดง่ายนะ เพราะว่าแฮนด์มันหมอบค่อนข้างต่ำเลยครับ มันต่างกระจกเกือบรถน่ะ คือเราไปได้หมดนะ ทางแคบๆ เวฟไปไม่ได้เราไปได้นะ เพราะว่าเรามุดทางตรงค่อนข้างสะดวกเลย แต่ถ้าซอกแซกก็จะยากหน่อยนะครับทุกคน เพราะว่า วงเลี้ยวมันกว้าง นะครับ แล้วก็เปลืองน้ำมันอยู่นะ อาร์ วัน เป็นคลาสพันที่ค่อนข้างเปลืองน้ำมันกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขานะครับ เนื่องจากสไตล์เครื่อง crossplane นั่นแหละเนาะ มันเลยทำให้เปลืองน้ำมันกว่าเดิม ยิ่งขับในเมืองนะครับ ยิ่งเปลือง แล้วก็ขับในเมืองมันจะเมื่อยนะครับ เมื่อยคอ เมื่อยมือกว่านะครับ ถามว่าขับในเมืองเรา ขาหนีบถังได้ไหม ก็หนีบได้นะบางช่วง แต่พอรถติดเนี่ย บางครั้งเราก็ต้องทิ้งน้ำหนักลงไปที่แฮนด์บ้างนะครับ เพราะมันจะถนัดกว่าในการซอกแซกต่างๆนะครับทุกคน แต่ถ้าออกทริปอ่ะ ออกทริปผมว่า อาร์ วัน นะ ส่วนตัวผมนะ สักขับสัก สองร้อยโลเนี่ย กำลังพอดีครับ กำลังสนุกเลย ไม่เมื่อยเกินไปนะครับ ถ้าไกลกว่านั้นก็ เราจะรู้สึกร่างกายเราจะเริ่มล้าเริ่มเมื่อยขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่นี้ก็อยู่ที่สภาพร่างกายของแต่ละคนด้วยนะครับ แน่นอนครับ ออกทริปมันประหยัดน้ำมันกว่าอยู่แล้วนะครับ ก็ขับก็ขับในเมืองอยู่แล้ว เพราะว่ารอบมันไม่ได้สวิงเหมือนขับในเมืองนะครับ ยืนพื้นสัก หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยกำลังพอดีที่เกียร์หกนะครับ ที่เกียร์หกนะ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ถ้ายืนพื้นต่ำกว่านั้นก็ต้องถอนเกียร์มาครับ ไม่งั้นรอบมันต่ำเกินรถมันจะรู้สึกสั่นนะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวมาพูดถึงความชอบ หลังการใช้งานมานะครับ ประมาณปีครึ่งเนี่ย ผมชอบใน ในเจ้าตัว อาร์ วัน สองพันสิบแปด นะครับผม แน่นอนครับอันดับแรกที่ผมเลือกเจ้า อาร์ วัน นะครับ ก็คือ สไตล์เครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์เป็น crossplane อ่ะ คือ feeling มันจะ ไม่เหมือนสี่สูบเรียงปกตินะครับผม คือมันขับสนุกนะ รอบต้นรอบกลางเนี่ยขับสนุก รอบปลายก็ไม่ได้หายเหมือนขนาดนั้นนะครับ ก็ยังมาอยู่นะครับผม แล้วก็รูปร่างหน้าตานะทุกคน ก็อย่างว่าครับ อาร์ วัน ขึ้นชื่อว่า อาร์ วัน ครับ ยังไงก็หล่อ มุมไหนก็หล่อครับ แล้วก็มีเพื่อนหลายคนนะถามว่าทำไมพี่ไม่ออกโฉมยี่สิบ เพราะว่าโฉมยี่สิบมันมีปรับปรุงหลายอย่างนะ ถ้าพูดตรงๆคือผมผมชอบโฉมสิบแปดมากกว่านะ ผมชอบหน้าที่มันเป็นเนี่ย ผมชอบหน้าที่เป็นแบบนี้มากกว่านะครับ ผมเลยเลือกโฉมนี้นะ แล้วก็ชอบในเทคโนโลยีที่ให้มาด้วยนะครับ ถึงเป็นปี สิบแปด ก็ตามนะครับ แต่ว่าเทคโนโลยีมัน ให้มาเกินความจำเป็นไหม ก็ใช้ไม่หมดอ่ะ คือเทคโนโลยีให้มาใช้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น traction มีอยู่แล้ว ปรับได้ สิบ ลำดับ หรือ เก้า ลำดับนี่แหละ slide control ก็มีอยู่แล้วนะครับ lift control ก็มี ล็อกรอบออกตัวก็มีนะครับ คือ มีหมดอ่ะ คือ shift up down อะไรมีหมดแล้ว คือถ้าโจทย์ใช้งานทั่วไปที่เราใช้อ่ะ หรือแข่งขันก็ตามนะ ผมว่า มันให้มาค่อนข้างครบแล้ว นะครับ แล้วก็จอสีที่ให้มาบอกรายละเอียดค่อนข้างครบ นะครับผม แล้วก็เสียงท่อ คือถ้า เสียงท่อถ้าคนที่ไม่ได้รถนะครับ ฟังเผินๆอาจจะเหมือนรถสองสูบหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าฟังจริงๆนะ ฟังแบบตัวจริงแบบรถสองสูบด้วยกัน ถึงจะเป็น crossplane ที่เป็นสองสูบของ เอ็ม ซี ศูนย์ เจ็ด หรือ อาร์ เจ็ด ก็แล้วแต่นะครับ มาสตาร์ทใกล้ๆกันเนี่ย เสียงคนละแบบกันเลยนะครับทุกคน เสียงท่อที่ผมชอบคือมันไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาดีนะครับ แล้วก็ท่าขับขี่นะ ผมชอบท่าขับขี่ของเจ้า อาร์ วัน นะ ส่วนตัวผมนะ เพราะผมเป็นคนที่รูปร่างเอ่อค่อนข้าง ไม่ได้สูงมากประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แต่ว่าแขนขาผมอ่ะค่อนข้างยาวนะทุกคน ก็เลยทำให้ขับ อาร์ วัน แล้วมันรู้สึกว่าพอดีตัวนะครับ ถ้าผมขับไซส์หกพวกเนี้ย ผมจะดูเก้งก้าวเก้งเขาเรียกไงมือมันยาวเท้ามันยาวมันดูเก้งก้างหน่อยนะครับ มันจะแปลกๆหน่อยเวลาคนมองมานะครับ พอมาเจ้า อาร์ วัน มันดีขึ้น นะครับ สิ่งที่ชอบก็คือสไตล์เครื่องยนต์ crossplane เนาะทุกคนก็คือมันบิดเป็นมาบิดเป็นมาครับ แต่ว่ามันไม่ได้ smooth เหมือนสี่สูบเรียงปกติไง มันบิดเป็นมาก็จริงครับ แต่ว่ามันก็จะน่ากลัวน่ากลัวหน่อยนะครับ คือผมออกรถมาปีครึ่งผมไม่เคยบิดสุดสักทีเลยนะ ไม่เคยบิดแบบเปิดหมดปอกมันน่ากลัวนะทุกคน มันไม่ได้ขึ้น smooth เนี่ยมันขึ้นแบบเหมือนกระชากออกไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมพูดถึงข้อสังเกตต่างๆบ้างแล้วกันเนาะ ที่ผมเจอใน อาร์ วัน แล้วกันเนาะ ที่ผมเจอเองแล้วกัน ไม่เกี่ยวคันอื่นนะ เกี่ยวกับคันนี้เท่านั้นนะครับ ที่ผมเจอนะ ก็คือ รอบต่ำๆอ่ะ ของเจ้า อาร์ วัน นะ น่าจะทุกรุ่นเลย เพราะเป็นสไตล์เครื่องเนาะ คือมันคุมยากนะรอบต่ำๆขับในเมืองหรือว่าขับในซอยพวกเนี้ย เพราะเราขับในซอยเราเกียร์หนึ่งรอบสัก สองพัน รอบมันวิ่งอยู่ประมาณยี่สิบ สามสิบ ใช่ไหมมันจะดับอ่ะ ยิ่งเวลาเข้าโค้งที่ความเร็วประมาณสักในในซอยนะ ที่มีโค้งอ่ะความเร็วสักสิบกว่าเนี่ยคือผมต้องกำคลัตช์เลยนะ ไม่งั้นถ้าปล่อยจะดับแน่นอนครับ นี่คือข้อสังเกตของเครื่อง crossplane นะ ไม่งั้น มันเลี้ยงรอบยากทุกคนไม่เหมือนสี่สูบเรียงปกติ ถ้าสี่สูบเรียงปกติรอบเบาๆคือมันไม่ดับนะ แต่เนี่ยดับ นะครับผม แล้วก็สิ่งที่ข้อสังเกตอย่างหนึ่งของที่ติดรถมาครับ อย่างที่ผมพูดตอนต้นนะ คือมันติดมาให้ค่อนข้างน้อยอ่ะ ถ้าเทียบกับ ค่ายเขียวแล้วกันเนาะ คือราคาพอกันแต่ของติดรถมาให้ค่อนข้างดีกว่าเลยนะครับผม ไฟหน้าครับ ไฟหน้าถ้าเพื่อนๆที่ออกรถมาแล้วไม่ติด กาดแบบนี้นะครับ ข้างในอ่ะร้าวเลยนะครับเผลอๆแตกได้นะเพราะว่าไฟหน้ามันอยู่ค่อนข้างต่ำนะทุกคน เวลาขับตามรถสิบล้อหรืออะไรก็แล้วแต่รถยนต์ที่มีเศษหินเศษอะไรมันจะกระเด็นเข้าเข้าได้นะมันเสี่ยงแตกนะครับ อันดับแรกคือต้องซื้อซื้อมาใส่นะ กาดไฟหน้านะครับผมยังไงก็ต้องซื้อมาใส่นะครับ แล้วก็โช้คครับ feeling ของโช้คนะครับมันค่อนข้างกระด้างเนื่องจากว่าเป็นรถ ซูเปอร์สปอร์ตนั่นแหละมันเลยกระด้างผมก็เข้าใจนะแต่ถ้าเทียบกับ Z หกอ่ะที่เป็นซูเปอร์สปอร์ตคลาสกลางครับ Z หกจะนิ่มกว่าค่อนข้างเยอะขับในเมืองสบายกว่านะครับแต่พอมา อาร์ วัน อ่ะกระด้างคนละแบบอย่างเห็นได้ชัดนะครับแต่ว่าเข้าโค้งก็คือนิ่งมาก คือนิ่งเลยเข้าโค้ง เข้าโค้งสนุกครับ อาร์ วัน เป็นรถที่เล่นโค้งสนุกมากครับ แล้วก็แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ให้มาลูกเล็กมากครับทุกคน ก็คือถ้าเพื่อนเปิดกุญแจไว้ สตาร์ทไม่ติดแน่เนี่ยผมเลยไม่ได้เปิดกุญแจไว้นะครับเดี๋ยวค่อยมาดูจอตอนท้ายแล้วกัน นะครับ มันเลยทำให้ แบตหมดค่อนข้างไวนะครับทีนี้พอแบตเตอรี่ลูกเล็กนะครับก็ส่งผลต่อมัดไฟนะครับมัดไฟก็จะไปเร็วหน่อยแต่ผมยังไม่ได้เปลี่ยนนะเพราะยังไม่มีปัญหานะครับ เพราะมัดไฟก็จะทำงานหนักนะครับทำให้เสื่อมสภาพเร็วกว่าปกตินะครับ ส่วนอันนี้เป็นข้อสังเกตนะส่วนสิ่งที่ไม่ชอบเลยของเจ้า อาร์ วัน นะครับคือเสียงคลัตช์ เสียงคลัตช์นี่โคตรดังทุกคน คือเป็นปกตินะ ยังไงก็ดังต้องกำคลัตช์นะครับถึงจะเงียบนะครับต้องเปิดเปิดคันเร่งออกไปให้เกิน สามพัน รอบถึงจะเงียบนะครับถ้าคือถ้ารอบต่ำๆหรือเกียร์ว่างติดไฟแดงเนี่ยไม่กำคลัตช์เนี่ยเสียงคลัตช์จะดังแบบสังเกตได้แบบเห็นได้ชัดเลยนะครับผม ถ้าอยากหายผมไปถามศูนย์ก็คือเปลี่ยนสปริงคลัตช์นะครับแต่หายแต่ว่าเดี๋ยวก็กลับมาเป็นอีกผมเลยไม่ได้เปลี่ยนนะครับผม ทีนี้ หลายคนดูถึงนี้ก็สงสัยว่า รถที่ชอบคือรถที่ใช่จริงๆไหมจริงๆคำคำเนี้ยรถที่ชอบคือรถที่ใช่มันก็ ผมคิดว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ผมอยากให้เพื่อนๆไปลองขับดูก่อนนะครับ ลองขับดูครับสไตล์สี่สูบเรียงปกติสไตล์ crossplane สไตล์เครื่องสูบ V อะไรพวกเนี้ย เครื่อง feeling มันมันค่อนข้างต่างกันเลยนะ อย่างถ้าเพื่อนๆแบบว่าชอบเฮ้ยชอบรูปทรง อาร์ วัน อะ แบบเนี้ยซื้อ อาร์ วัน ดีกว่า ถ้าเพื่อนแบบไม่ลองนะแต่ถ้าเพื่อนๆแบบไม่ชอบสไตล์เครื่อง crossplane อะ เพื่อนๆก็อาจจะแบบว่า อาจจะขายทิ้งแบบอาจจะไม่ไม่รักมันอีกเลยนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูหน้าจอของ อาร์ วัน นะฮะว่าเป็นยังไงบ้าง เปิดมาเป็นแบบนี้ครับ สวยๆ อ่าการปรับต่างๆอยู่ที่ที่ตรงนี้หมดเลยนะครับกับฝั่งขวานะครับเป็นจอยสติ๊กแบบนี้ นะครับ ถ้าเราเลื่อนฝั่งขวานะครับ มันก็จะเป็น นี่ครับดูพวกไมล์นะฮะ ไมล์ต่างๆนะครับ อันนี้ก็บอกระยะทางครับผมวิ่งมา สองหมื่นหนึ่งพัน แล้ว นะครับผม แล้วก็อันนี้บอกทิปหนึ่งทิปสองปกตินะครับ อุณหภูมินะครับ อุณหภูมิภายนอกอยู่ข้างบนนะครับ อุณหภูมิภายในก็อยู่อุณหภูมิน้ำหล่อเย็นอ่ะอยู่ข้างล่างนะครับผม ข้างล่างเป็นโหมด A นะครับ มีโหมด A B C นะครับ จริงๆโหมด A B C เรา custom ได้หมดนะ โหมด A ผม power หนึ่งนะครับ traction สาม เอ เอส สองครับคือ slide control ผมก็เปิดลิฟต์ไว้ด้วยนะ แล้วก็ B Q เอาดาวเหมือนเดิมนะครับ ฝั่งฝั่งขวานะครับ มีขีดเขียวคือถ้าเราเบรกนะครับ เนี่ย มันจะวิ่งขึ้นนะครับ ส่วนไอ้ฝั่งขวาก็คือเราต้องขับก่อนนะครับ ถ้าเราเปิดคันเร่ง ไอ้เส้นน้ำเงินก็จะไปอยู่ล่างสุดนะครับ ถ้าเราเบรกหนักเส้นน้ำเงินก็จะมาวิ่งอยู่บนสุดนะครับทุกทุกคน ถ้าเราเอ่อกดที่จอยสติ๊กนะครับ ถ้าเรากดที่จอยสติ๊กค้าง เนี่ย ถ้าเรากดที่จอยสติ๊กค้างครับ ก็เป็นปรับแบบละเอียดมากนะครับ วาย อาร์ ซี setting ก็คือปรับแบบละเอียดเลยนะครับ ที่เราจะตั้งค่านะครับ เนี่ย A B C D นะครับ เราตั้งได้ความเร็วเท่าไหร่นะครับ นี่ แล้วก็มี Display Mode Mode นะครับ ก็คือเป็น Track Mode ก็คือเหมือนเราขับในสนามนะครับ รูปร่างก็จะเป็นแบบไหนเดี๋ยวเรามาดูนะก็เป็นแบบนี้ เนี่ยฮะ ก็คือรอบจะเห็นตั้งแต่ แปดพัน รอบขึ้นไปนะ แล้วก็มีจับเวลานะครับ มีบอกความเร็วไหมครับ ประมาณนี้เลยนะครับ มันก็จะเห็นชัดนะครับ แต่รอบอยู่ที่ แปดพัน รอบขึ้นนะ ถึงจะเห็นนะครับ ถึงจะเห็นรอบขึ้น ก็ประมาณนี้ครับ ก็ประมาณนี้ครับหน้าจอ ส่วนตอนปิดก็เท่ๆแบบนี้หน่อย นี่ อาร์ วัน นะครับ แนะนำอย่าเปิดไว้นานนะฮะ เดี๋ยวอยู่ดีสตาร์ทรถไม่ติดนะครับ จะอันนี้เอานะครับผม เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อรอบเดินเบาของเจ้า อาร์ วัน กันนะครับ สไตล์เครื่อง crossplane เสียงจะเป็นยังไงนะครับทุกคน เอาลองฟังดูก็ขอบคุณนะครับสำหรับรับชมมาถึงตรงนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะทุกคนฝากกดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ ไปกดติดตาม TikTok ให้ผมด้วยนะสำหรับ TikTok ใหม่ละคนเริ่มมาแล้วครับผม โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับทำเรื่องอะไรรอติดตามได้เลยครับ ไปละสวัสดีครับ